สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับกับผม Winya พาเที่ยวเนาะ ขับรถมาเลาะ ถนนริมภูเขา ข้างภูเขา ข้างแม่น้ำเขื่อนรัตน์นะครับ วันนี้มันเกิดอิหยังขึ้นกับอ่าบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ภูเขามืดตึ๊บนะครับเกิดอิหยังขึ้นนะครับเนาะ มาเบิ่งภาพไปเบิ่งพี่น้องเนี่ยไปบ่เห็นฮอดภูไหมครับเบิ่งดู ขาวจากภาคไหมครับ Winya ก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นนะก็เลยสิมาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งว่ามัน มันเกิดอิหยังขึ้นนะครับเนาะ ให้ว่าแต่ว่าแนมไปทางอ่า ทางเขื่อนพี่ก็เป็นเป็นขี้ฝ้าไหลเป็นก้อนนะครับเนาะ เนี่ยเบิ่งดู เอาไปเบิ่งพี่น้องนี่ยามมื้อเช้าเด้ภาพภาพก็โอเคอยู่เด้กล้องตัวนี้ปรับปรับภาพสวยๆงามนะครับ แต่ก็ฝากฮอดพี่น้องนะว่า เขาเจ้าวางท่อระบายน้ำอิหยังอยู่จุดนี้นะครับเห็นบ่ มีมีเป็นกองทรายกองหยังก็ให้ระวังนะครับเด้อนะครับเบิ่งดูภูเขาเนี่ยครับเป็น เป็นอ่าหมอกขาวๆเต็มไปเบิดแหม อากาศบ่เปิดบ่เปิดเด้ครับบ่บ่เปิดแหมเป็นอึมครึมแหม มันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับภูเขา อ่า ริมเขื่อนนะครับเกิดอะไรขึ้นมื้อนี้เนาะเบิ่งดู แนมไปนี่บ่เห็นโพดภูไหมครับพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยเดี๋ยวซูมมือใกล้ เห็นบ่ครับเขาแนมไปนี่ ขาวอากลากนะครับจนว่าแนมเห็นภูปกตินี่สิแนมเห็นภู โอ้เกิดอิหยังเกิดพี่น้องแนมเบิ่งทางนั้นเห็นบ่พุ่นมันเป็นกี่ฝ้าหรือมันกี่ฝ้า ไอ้นั่น บ้าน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 ย่าเอิ้นเอิ้นหมอกเนาะ หมอกมันจะสิหมอกฝนสิไหมครับ หมอกฝนหมอกไอ้ เขาเอิ้นหยังอะหมอก พังเที่ยงหมอกฝนหมอกแรงหรือหมอกฝนบดจังซี่นะ แต่ว่าปีนี้แปลกเลยครับฟ้าบ่ฮ้องเอิ้นลูกเอิ้นเต้าเด้ นะ ปกตินี่หั่นฝนเบิดแม่นบ่ฝนมันสิเบิดนี่มันสิฮ้องบึ้ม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 เนาะอันนี้มันเป็นอึมครึมจังได๋ อากาศมันเปลี่ยนไปจั่งใดพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ให้ว่าเป็นหมอกอากลากเลยแนมไปเห็นบ่ ให้ว่ารถบางทีนี่ เห็นบ่เปิดไฟแวบๆเลย นะครับรถเปิดไฟแวบๆเพราะว่า เขาเจ้าสิบ่เห็นทางเนาะบ่เห็นหนทางแล่นนะครับมันมืดแห้งเนาะ มืดตึ๊บนะ ระยะมองไปนี่ เอ่อ วิสัยทัศน์ในการมองอาจสิ บ่เห็นชัดเจนนะครับเบิ่ง นะครับ ในขณะ Winya ซูมมา ในกล้องนี่มันสิเปลี่ยนบ่บ่บ่คือภาพจริงที่เรามองเด้ครับ มันสิเป็นใน เรื่องจริงนี่มันสิขาวอกโลกนะครับขาวแห้งนี่ครับ พ่อพ่อออกมากองแล้วคือเป็นจังเป็นเป็นบ่บ่ขาวเนาะพี่น้อง แต่พี่น้องสังเกตบ่ คันเฮาไปถ่ายรูปสวยๆงามๆถ่ายมาบางทีก็บ่งามใช่ไหมครับ อันนี้คือการขี่ฟ้าขาวๆแบบเป็นขี้หมอกหมอกขาวๆไหมครับ พอเฮามาถ่ายผัดผัดผัดบ่หมอกบ่หลายไหมครับ บ่หลายคือ คืออ่าคือเฮาตาเปล่าเฮาแนมไหมครับ ตาเปล่าเฮาแนมนี่มันก็สิเห็นชัดเนาะ เบิ่งดูเห็นบ่ พี่น้องแนมเห็นบ่ขี้ฟ้าเห็นบ่ ขาวโลกโลกลากไหมครับเห็นบ่ เนี่ย นะครับ เนี่ย นะครับแปลกเนาะ นะครับก็บ่เป็นหยังเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับบรรยากาศ มันคือเป็นจังซี่น่ะนะ แต่ว่าอากาศมันร้อนมาหลายมื้อนะอากาศมันร้อนมาหลายมื้อเลย นะครับอากาศร้อนมาหลายมื้อ เนาะ เนี่ยเบิ่งดูเนี่ยเอาภูเขานี่นี่แต่แนมไปถึงภูสิดูครับนี่นี่ นี่เห็นบ่แต่แนมตาเปล่านี่ผัด ผัดแบบว่าขาวอากลากไหมครับน้ำยอดใบไม้ภูไปเห็นบ่ เนี่ยเอาแนมเพิ่งไปถึงภูนี่ขาวทำแนมบ่เห็นต้นไม้แนมบ่เห็นภูบ่เด้ แต่ว่าภาพกล้องออกมาผัดผัดชัดเพราะว่า เพราะมันเป็น U อะไร ยู เอช บี เนาะ อืมนะครับมันอาจจะชัดมันตัดแสงออกให้เฮาไหมครับเห็นปะ นะครับ น่าพี่น้องเห็นปะเป็นขี้ฝ้าไหล นะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งบ่แม่นหยังดอกคือเป็นแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับ กับบรรยากาศ อ่าถนนเลียบภูเขาเขื่อนบุรัต นะครับมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้เนาะ นะครับ มืดตึ๊บไหมครับพี่น้องบรรยากาศมืดไหม เนี่ยแนมขึ้นไปถึงภูนี่ ให้ว่าบ่เห็นฮอดยอดภูเลย มันมันเป็นหมอกไหมครับเห็นว่าอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเห็นปะ เป็นคือฝนตกบักแห้งเห็นไหมครับคือฝนตกบักแห้ง หันจังซี่นะฮะถ้าฝนตกอยู่เหนือเขื่อนแบบนี้นะครับ น้ำเขื่อนเพิ่มเพิ่มขึ้นบักสุดขีดเลยเด้ แต่ฝนบักตกทั้งชัยภูมิตกทั้งอ่ะ เอานี่ฝนตกไปได้ล่ะเนี่ย เปียกๆแมนบ่นอนนี่ เนาะ นี่แม่ถนนเปียกๆนี่ครับเห็นบ่นี่ แสดงว่าแม่นแท้ ฝนตกแท้ๆแล้วครับนี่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  นะครับ แสดงว่าฝนตกเมื่อคืน หรือมื้อเช้านี่ละมั้งนี่พี่น้องนี่ นะ ฝนตกตอนเช้านี่ถนนเปียกอยู่นี่นี่ นะครับถนนก็ย้อนมันเป็นอ่ะเป็นหมอกไหมครับมันย้อนมันเป็นหมอกเนาะ เนี่ย โอ้ยฝนตกมื้อเช้า นะครับ มันแม่นบ่หรือเขาเจ้าสีดน้ำ นะครับ แล้วก็ อาจสิตกนะครับฝนตกเนี่ยนี่ถนนเปียกๆอยู่เนาะ ก็ย้อนหมอกมันหลายนี่นี่เห็นบ่ครับ นี่นะครับนี่ฝนตกอีหลีฝนตกอีหลีนะครับพุ่นบ่เนี่ยไปในเขื่อนเห็นบ่ มืดตึ๊บเลยครับพี่น้อง นี่น้ำเขื่อนที่ที่เฮาแนมเห็นอยู่นี่น้ำเขื่อนน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เห็นบ่ครับ เนี่ย กะ Winya เข้าไปเบิ่งแล้วล่ะครับน้ำน้ำอยู่หน้าเขื่อนลดลงแล้วเนาะพี่น้องติดตามคลิปให้คลิป Winya พาเที่ยวนี่แหละนะครับติดตามไปเรื่อยก็สิเห็นว่า Winya ติดตามมวลน้ำอยู่เนาะ น้ำบ่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยครับเริ่มลดลงอยู่นะครับ แต่บรรยากาศภูเขามันเกิดอะไรขึ้นที่มืดตึ๊บมื้อนี้ก็ ก็ย้อนว่าฝนมันตกมากพี่น้องเนาะ แสดงฝน ฝนตกนะพี่น้องนะ คาดว่าฝนตกนะ นะครับ ก็เปิด ภูเขา เห็นบ่พี่น้องเนี่ยไปเขียวตึ๊บแหมฝนแต่ว่า ฝนแห้งแท้ นะ แสดงว่าฝนแห้งนะครับพี่น้องฝนแห้งฝนแห้ง เนี่ย นะครับภูเขาเป็นขี้เมฆขาวๆไหมครับเนาะแสดงว่าฝนมันตก ฝนมันตกล่ะอากาศมัน มันอบอ้าวมาหลายมื้อนะครับนะอบอ้าวมาหลายมื้อเนาะ นะครับ อบอ้าวมาหลายมื้อ มันก็เลยเกิดว่าเป็นการ อ่า ฝนตกลงมามันเลยเอาเนาะนะครับบรรยากาศนะ นะครับนี่ เห็นบ่ภูเขาเห็นบ่พี่น้องสิแนมเห็นบ่เนาะพุ่น แนมไปยังยอดภูไหมครับเป็นขี้ฝ้าขาวอากลากมาเห็นบ่ นะครับมันคือไอไอ ไอฮ้อนหรือใดบุเนาะ นะครับ แสดงว่าฝนตก นะครับฝนตก มื้อเช้านี่หรือหรือช่วงสิแจ้งนี่แหละเนาะ นะครับนี่เวลาหกโมง สี่สิบนะครับเนี่ยขับรถออกมานะครับนะ มาทำหน้าที่ ที่รับผิดชอบไว้นะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับภูเขา โอ้ นะครับ ได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ เช้าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับถนนเลียบภูเขา แม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ นะครับ กับเลียบภูเขาหินช้างสี่เนาะ นะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งว่ามันมันเกิดอิหยังขึ้นนะ นะครับ มัน มันก็สิเป็นน้ำฝนคือคือ Winya ว่าบ่เนาะเห็นบ่ขี้ฟ้ามืดตึ๊บเลยพี่น้อง แปลกนะครับสิเข้าหน้าหนาวในเดือนตุลาเลยเด้นี่ กลางเดือนตุลาแล้วนะครับเบิ่งดู นะครับ กำลังเดินเบิ่งภูเขานะครับภูเขายามเช้า มันก็บรรยากาศอย่างหนึ่งนี่ครับเนาะ ผมว่ามันสวยงามอย่างหนึ่งนี่เฮาขับรถเลาะภูเขาไปนี่ ซ้ายมือเฮาก็เบิ่งภูเขาเขียวๆนะครับ ฝนตกๆไหม ฝนบ่เบิดบ่ปีนี้ ตากข้าวไว้ยังมีฝนสิตกฮ้องบึ้มบึ้มเมื่อวานนี่ ไปซอยงานเขาเจ้าก็โอ้ยซอยงานพี่งานน้องงานบุญกฐินนะเนี่ย ฝนตกกันแล้วครับพี่น้องเห็นบ่นี่เปียกๆอยู่นี่ นะครับ เอ้ยบ่ว่ากันละพี่น้องนะเอา นะครับพี่น้องเห็นบรรยากาศจังซี่ นะครับเนี่ย ถนนเลียบภูเขาครับว่าขี่ลายเด้อครับเด้อถนนเลียบภูเขานี่ งามเลยเบิ่งดู เนี่ยไปซ้ายมือภูเขางามๆเนาะ ครับ กล้องตัวนี้โอเคปรับสภาพสีได้ดีนะครับ มืดๆนี่สิปรับแจ้งสว่าง อ่าเธอคลิปที่แล้วถ้าพี่น้องได้ติดตามเนาะ ที่ว่าไปถ่ายถนนขึ้นรัดย่ามขึ้นก็เจ้าลาดยางอยู่นะ มืดค่ำๆไหมครับมืดๆไหมภาพออกมาเลยสวยงามมากอาจจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ กล้องตัวนี้ถือว่าโอเคเห็นว่าบรรยากาศนะครับเนาะ ก็เลยเกิดอะไรขึ้นวันนี้กับ ถนนเลียบภูเขาเขื่อนอุบลรัตน์เนาะเป็นขี้ฝ้ามืดสลัว เป็นขี้ฝ้าขาวอากลากนะครับเนาะเนี่ยเบิ่งดู มันก็สวยงามเขาขับรถขึ้นมาชมบรรยากาศจังซี่ก็สวยงาม นะครับนะ เขาจับเบิ่งภูเขาครึ่งหนึ่งจับเบิ่งถนนครึ่งหนึ่งมันก็สวยงาม นะครับจับภาพ บ่เอาถนนตรงกลางสิเด้นะครับเขาสิเป็นภูเขาเขาก็เลยสิจับภาพแบบภูเขาครึ่งหนึ่ง เห็นปะได้ภูเขานำได้ถนนนำแบบนี้ก้อนขี้ฟ้าเขียวมืดตึ๊บ เห็นบ่พี่น้อง ฝนตกอีหลีเลยล่ะอยู่ข้างหน้าเฮานี่ จังซี่มาติดตามมวลน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อในเมื่อฝนตกอยู่เหนือเขื่อนแบบนี้ นะครับ ฝนตกอยู่เหนือเขื่อนแบบนี้น้ำเขื่อนเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าฝนตกอยู่ใต้เขื่อนนี่ไม่มีผลอีหยังเลยนะครับเพราะว่าน้ำน้ำเขื่อนบ่เพิ่มแน่นอนนะครับ อันนี้มาเบิ่งเลยครับนี่เห็นปะ นะครับฝนตึ๊บเลยครับอยู่ทางอ่ะ พูละเมืองเลยนะครับทางเพชรบูรณ์ชัยภูมิบุละฝนนี่นะครับ ทางอำเภอชุมแพหันหน้าทางอำเภออำเภอภูเวียง มืดตึ๊บนี่แสดงว่าฝนเหนือฝนเหนือเขื่อนนะครับนะเบิ่งบรรยากาศภูเขาโอ้ เบิ่งพี่น้องขี่รถไปชมบรรยากาศ นะ โอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับ ถนนเลียบภูเขาเลียบเขื่อนอุบลรัตน์นี่นะครับเช้าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็เลยรู้อยู่แล้วว่าฝนมันตกนะครับฝนมันตก เมื่อนั้นก็มานั่งกินข้าวอยู่นี่แหละถ่ายคลิปเป็นพี่น้องเบิ่งอยู่นะครับบ้านนอกคอกควายนะที่จอดรถ บรรยากาศเพิ่นน่านั่งนะครับนะเพราะว่าน้ำมันขึ้นฮอดลานเพิ่นแล้วโอ้บรรยากาศน่านั่งมากนะครับเบิ่งดูเบิ่งดูน้ำเห็นบ่ ใกล้สิติดถนนแล้วแต่ก็โอ้เขาเจ้าเสียเบิดเลยพี่น้อง สิพ่อได้เกี่ยวอยู่เด้เนาะ นะครับนี่แหละครับน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เก่าคันฝนตกแบบนี้นะครับ Winya เชื่อว่า น้ำขึ้นมาแท้แน่นอนแหละนะครับเบิ่งภูเขาภูเขามันถึกฝนนะครับ ปกติหน้าแล้งนี่โอ้ยใบแดงจริงครึ่งเด้เห็นบ่ อันนี้โอ้ ภูเขานี่เขียวงามหูงามตา นะครับ นะครับ นี่แหละครับถึงหมู่บ้านภูเขาวงเนาะพี่น้องอันเคยมาก็สิฮู้นะครับนะ ก็เคยมาก็สิฮู้ เคยผ่าน นะครับมาซื้อปูซื้อปลาได้เด้อครับแถวนี้เขาจะมีปลาขายปลาสดๆนะครับปลาแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เฮาสดๆ ตัวใหญ่ๆนะครับนะ ช่วงนี้ไปใส่มาใส่ก็มี ป้ายนะครับนายกนะครับ ตัวขอนแก่นนะครับ ฝนตกอีหลีพี่น้องเปียกเบิดเนาะนะครับนี่วัดวัด ภูเขาวงนะครับเนาะ เบิ่งเนาะ พญานาคเงินพญานาคทองเนาะ ครับก็ได้เก็บบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องชมนะครับนะ ผม Winya พาเที่ยวก็เห็นบรรยากาศก็เลยคลิปนี้เลยชื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับถนนเลียบภูเขาเช้าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ นะครับก็เห็นว่า ก็ย้อนว่าหมอกมันคือหลายแท้ครับเพราะว่าฝนมันตก พอฝนตกเลยไอไอควนขึ้นพูดอ่ะมืดตึ๊บเลยพี่น้องเนี่ยไปข้างหน้าเฮาเนี่ยถนนเปียกเบิดได้นี่ นะครับไอ้ระมัดระวังเลยเด้อใส่รถใส่ถนนนะครับเลียบภูเขานะครับนะ บ้านภูเขาวงนะตอนนี้นะครับนะ เอาซะละครับมันสิยาวเนาะเอาบรรยากาศของเขื่อนอุบลรัตน์ให้พี่น้องเบิ่งอ่ะเอาบรรยากาศของอ่า ถนนเลียบภูเขาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับนะ ครับผมบรรยากาศเนาะครับเอาสำหรับพี่น้องเนาะคลิปหน้าเราจะเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเราจะเจอกันใหม่ร้านร้านนี่เด้อร้านร้านของลูกสาวเด้อครับอยู่ตรงนี้นะจังใดก็แวะมาซื้อเครื่องดื่มยังได้นะครับกาแฟยามเช้ามานั่งกินได้นะร้านหิมทางเนาะร้านหิมทางเด้อนะครับเครื่องดื่มนะครับอ่ะใส่แล้วครับเดี๋ยวกินกาแฟร้านลูกสาวจะข้าวกันลูกชายนะครับลูกครับผมสวัสดีครับ